สามหนึ่งแล้วก็นี่
ไป สามแปด
สามแปด
สามแปด เออ สี่หก โอ้ แจ็คโตนี่แจ็คโต
ไม่เป๊ะเลยเว้ยเจ็ดตัวเป็นเลข
เจ็ดตัวเป๊ะเลย
เป็นเป็นเลขวันเด้
เป็น
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
เอ๊ะเป็นยังไงถูกไหมได้เจ๊ตัง ได้ซื้อไหม
ยังบ่ได้ซื้อเลย
ยังไม่ได้ซื้อ
บ่บ่
บ่ว่าได้ได้ไปซื้อบ่งวดงวดที่ผ่านมานะ
บ่ได้ไปซื้อ
บ่ได้ไปซื้อ
อืม
ออกไปไหนบ่ได้
ออกไปอยู่แต่ว่า
ฮะ
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้า
เขียนไปซื้อแล้วไม่ซื้อหมดทุกตัวเลยเอาสมน้ำหน้า ซื้อแต่อายุตา
<laughs> ซื้อแต่ของตา
เขียนไปแต่ไม่เอาบนบน
ซื้อแต่อะไรเจ็ดสาม
เออเออเจ็ดอะไรเจ็ดหนึ่งอ่าเจ็ด เขียนไปหมดทั้งบนทั้งล่างแต่ไม่เอาสมน้ำหน้า
อ่า อ๋อเงินไม่พอก็อย่าไปคิดมาก
ก็นั่นแหละนั่นแหละเงินไม่พอ
อืมเราซื้อแต่ตัวที่เรามักเนาะ
อืมอืมอืม
อ่าแล้วงวดนี้ได้คำนวณได้คิดยังได้ยังเลขยัง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
บ่มียาก
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
เบามับเอามับไปเลยบ่ยาก
ไม่ยากเลย
สูตรสูตรใหญ่บ่ต้องถามไผแต่ว่าต้องเบิ่ง
อ๋อ
ตัวใดเลขหยังน้ออยู่เสีย
โอ้ เออ
ตามันมั่วเนาะเฮ็ดจังไดตามืดตามัว
ว่านี่ แว่นตาเขาสิหายไปตัดนี่ตัดใช้เงินจากบาท
ไผสิฮู้แล้วเนาะ
เดี๋ยวเวลารถวิ่งผ่านมาก็เรียกเขามาเลยตัดเลย
เออ มีคนเขาบอกว่าสี่ห้าร้อยผมว่ามันสิใส่อยู่บ่ยายแจ่มใช่แว่นสี่ห้าร้อยบ่ยายแจ่มมีแต่พันสองพันเด้
จังเด้ อันนี้ อันอันนี้เขาว่าห้าพันนี่ร้านเอามาให้แต่มันเบิดมันเบิดอะไรมันเบิดอายุแล้วนี่ใส่ซื่อๆใส่
อ่า อ่า
อืมแต่เออ
ซื่อ
อ่า
ไม่เป็นไร
ๆเออเอามาแต่สุรินทร์หมดนี่ก็ได้
แว่นมีแต่สองพันห้าพัน
พูดแล้วซ้ำพูดแล้วมีแต่แพงๆแล้วแม่น
อ่า เราก็ว่า
บ่ อยากฮู้แต่ว่าให้อ่านหนังสือเห็นกับพ่อนะ
ถ้ามี มีมีตังค์นี่ ถ้าผมมีตังค์ผมจะพายายแจ่มไปตัด แต่ดันผมไม่มีตังค์ผมมีแต่ค่าน้ำมันมาหายายแจ่ม
ใจมันจนเนาะอย่าเว้าสันอย่าเว้า
เหรอ บ่ได้จน
รวย
แต่มันยังบ่มีเงิน
รวย
ถึงสี่ห้าพันสิพาไปตัดเด้ ถ้ามีเงินสี่ห้าพันก็พาไปตัดเลย
มี มีมีแต่เงินหมื่น
เออ
อันแม่เตามากเตาอีหยังเตาเฮ็ดบ่แห้ง
ฮะ
เตาเฮ็ดบ่แห้งมั้ง
ตามทำ
เดี๋ยวซื้อมาให้ไหม
เตาเราเตาเราเดี๋ยว
บ่ต้อง
มันยังไม่ตั้งเหล่ามันยัง
เอาตัวใหญ่กว่านี้เดี๋ยวเอาตัวใหญ่กว่านี้
เออ
ไม่ตั้งเหล่าบุนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันอยู่กันมันเหล่ามัน
วันนั้นกลัวแบกมาไม่ไหวไง
เฮ้ย
เตาเล่นเตาหนักมาไง
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่กว่านี้อีกเออเอา
เออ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 
เดี๋ยว ทีนี้รู้แล้วว่าขับรถเข้ามาได้เดี๋ยวจะขับรถเข้ามาส่งถึงที่เลย
อืม อืม
เออดีไหม
เดี๋ยวแต่อย่าเสียงดังไร
อ้าวไม่เสียง
คนรักคนชังเรามันมีนะจะบอกให้
ดี
อ๋อไอคนข้างบ้านชังเราใช่ไหม
อืมละละไม่ต้องเสียงดังเขาที่ว่าเขามาหยังเขามาหยังเขาสิถามนี่โอ้ยเขามาเล่นมาหยังน้ำนอกลูกๆหลานๆ
อ๋อเขามาเขามาตรวจสอบว่ายายแจ่มนี่เป็นโควิดบ่
บอกว่า ใครหวยแม่น
มันนึงได้ยินมาตรวจศพ
อืม
หูย่ายก็ไปเบิดเด้อ
หูก็ไปอีก
เออนี่มึงเขาว่าตร้วจสอบเป็นศพไปเลยตรวจศพเพิ่นมาโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
โอ โอ้ยอย่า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 เบาอย่าเบา
บ่ศพหรอกเนาะ
เออ บ่มีดอกบ่มีดอก
นี่หรอกตายให้ยัง
แล้วงวดนี้งวดนี้จะให้เลขไหน
โอ้ย
อ้าวโอ้โอ้โอ้นี่หยิบเอาหยังหยิบหยิบเอาหยัง
เออก็เลือกเอาเลย
เอาเอาสูตรแก
หยิบเอาสูตรติ
อืม
อ่ะเดี๋ยวสิ
ตัวนี้ก็เอาไปหลุด
งวดนี่สิ
ของข่อยมันเป็นตัวเดียว
นะครับยายแจ่มก็
กระเป๋าข่อยหลายตัว
<coughs> ฮะ
กระเป๋าข่อยหลายหลาย
หลาย
อืม มีกระดาษเป่าแม่น
อืมนะครับ
นี่ไงไม่ใช่เหรอ
เอาเลขวันให้ดู
เออดูมาเออเหล็กวัน
เลขวันซื้อ
เลขวัน
เลขวันเจ็ดวันน่ะนะ
อืมมีเลขวันนำ
แค่ก็เอาตามวันตัว
เอาตามวัน
นี่เด็กเลขวัน
อืม
ยายแจ่มให้มาแล้วเจ็ดตัว
นี่เลขวันนี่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 
เลขวันมี
นี่
มันออกวันพุธ
มันออกวันพุธ
มันพูดก็ดูวันนี้มัน
นี่ นี่
มันออกวันพุธมี
ก็มีเลยนี่นี่เด็ก
นี่นี่วัน
สี่
สี่ห้าเออก็นี่ก็เขียนเอาตัวเขียนให้แล้วนี่
พุธนี่ นี่
เขียนให้แล้ว
อ่า อ่า
เออเขียนให้แล้วก็ไม่เป็นไร
อืมเขียนให้แล้วให้ดูบ่อำไปหรอกบ่อำไปหรอก
อ่า บ่บ่บ่เอาเลขนี่แหละ
ไม่อำไม่อำเออก็ตัว
เอาเหล็กจริงๆนี่แหละ
เอาเลขจริงๆนะเอาเลขที่แจ่มมากนั่นแหละบ่ไปเอาหรอกเลขนั้น
จริงนั่นแหละ อันนี้ก็เขียนจากนี้ก็มีมากเมื่อกี้นี่เออเออเออ
อืม
เอาเห็นหยังเลขบ่ถูก
นี่แล้วแล้วเนาะ
อืม
เสร็จแล้ว
เอาเลขถูกนี่แหละ
อย่างแถวนี้อ่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวเก่าตัวเก่าก็สร้างมันมันเหตุอะไรมากแต่มันก็ตกไปซะแล้วเนาะ
เอาหวยมันออกตัวเก่าเลย
ก็เขียนไปว่าเออตัวเก่าก็ได้เออ
ศูนย์ห้า
เท่าเลยเด้เท่าเลยยังเขียนเลขอีกเนาะ
เท่าแล้วยังเขียนเลขว่ะ
เรียนหนังสือใหม่
อืม
ว่าเผื่อ
ไก่พูดมันบ่เห็น
เผื่อ เผื่อสิมีผู้ใดบริจาคสายตาให้เนาะ
อืม
อืมแมน
เผื่อเขาบอกโอ้ยเอาตาข่อยไปโหลด
เดี๋ยวกีมมือตามา
อืม เจ้าสิบอกหวยแม่นจังซี่เอาลูกกระตาข่อยไปข่อยสิให้เจ้า
ตาเคบ่เอาเด้อ ตาเคบ่เอาเด้อ
เออ
ตาเคบ่เอาเด้อ
โอเคเอา
ตาเคมันสั่งคนตัวเสื่องบ่เศร้า
ตาเคสั่งสิ
วันนี้วันนี้คือ
อืม
ฟัง
มีเด็กตัวกลับอ่ะคือเป็นตัวกลับสร้างมันเนาะ
ตัวกลับ อืมตัวสั่งมัน
มันเป็นตามตัวเลข
โอ้นะครับยายแจมยายแจมก้มๆเงยๆนะครับ
อืมอ่า
<laughs> หลายคนบอกว่าทำไมแอดไม่ซื้อแว่นให้แก
ซุ่มนี่นะผันเป็นไรไรดนตรีเอาม่วนนี่ตั้งสามอันก็ดีเลย
นะครับไปหา ไปหาทุกรอบ
นะถ่ายเออถ่ายมันนี่นะ
แต่แว่นแว่น
เอานี่เออ
อืม
แบบแกไม่มี
หาสายตาสั้นหายาก
แว่นสายตาเนี่ยสายตาสั้นใช่ไหม
อืมสายตาสั้นหายากอืม
มันหายาก แต่ว่าเขาบอกว่าทำไมไม่พาแกไปตัดก็อยากจะพาไปตัดแต่ว่าแอดเงินไม่มี
แกเหลือตน
รอ
<laughs> ก็รู้ต้นนะครับ
รอ
ก็รอรอนะครับแต่ก็ได้เงินมาก็ให้ยายแจมเลยคนที่ฝากเงินมาก็เอามา
สาม อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้คือไฮโลเนาะ
อืม
ให้ยายแจมให้แกใช้ใช้
โนโนคือไฮโล
เออ
นะครับให้แกได้
เนาะ
เออ
ใช้ไอ้เรื่องเขียนแค่เนี้ยมันก็เขียนไม่นานนะครับแกก็
สามสี่ห้า สอง
แม่นครับ
ก้มเขียนแค่แป๊บเดียว
อันนี้มันห้าบ่นี่
นะครับ
เออสองศูนย์ห้า
แกไม่ได้ไปไปนั่งเขียนทั้งวี่ทั้งวันนะครับมันก็ไม่ได้ว่า
อืม
ก็แกแกเขียนหนังสือเก่งอยู่แล้ว
ว่าทรมานอะไรมากมายนะครับ
ครับ
ผิดถูกไม่รู้
อืม แต่ว่าเงินเงิน
หมดแล้ว
นี่เด้ตัวนี้ว่าบ่
เอามาให้แกใช้ดีกว่า
ไม่เอากับสามสี่ห้าก็มีแล้วนี่
นะครับ
บ่เออเออเอาสองเสือ
แล้วก็เขียนนี่ด้วยนี่
เอาหมดแล้ว
นี่
นี่เด้นี่เด้
สี่สี่ห้ายังไม่มี
อืม
นี่ไง
เฮ้
นี่ในสี่ห้า
มีแล้วมีแล้ว
นี่สี่ห้า
มี
อันนี้มันมัน
ยังไม่มี
มีแล้ว
มันอันอันนี้มันใบเก่าตัว
มีหมดแล้วมีหมดแล้ว
ไม่ไม่นี่แหละหนึ่งกันยานี่
อ่ะหนึ่งกันยานี่นะ
อันนี้มันสี่อย่างนี่
สี่หก
สี่หกมีแล้ว
นั่นคือที่ว่าเขียนสี่ห้า
นี่ไงนี่สามสี่ห้าไม่เอาอ่ะ
สามสี่ห้าอ๋อสามสี่ห้าเขียนแล้วสามสี่ห้าเขียนแล้ว
โอ้อันนี้ม้วนนี่ซื้อสามตัวดิเอาเอาใส่อีกบ่เอาใส่นี้อีกนะ
ไม่เออใส่สี่ห้าอีกตัวหนึ่งเออแกลืม
เอา ว่าม้วนว่าอันนั้นไว้ซื้อว่าให้ซื้อนั่นไว้ซื้อ
อ๋อแกลืมสี่ห้า
เออแกลืมสี่ห้าเออ
ซื้อสามตัวลอตเตอรี่นะม้วนนั้น
ไปเขียนกระดาษเจ้าของบอกเขียนกระดาษไอ้คอยนี่
เขียนนี่ตรงนี้เขียนตรงนี้สี่ห้าเออ
ที่หาสิออกดูเถอะนะเอ้า
เอออ่ะ
สี่ห้า
เดี๋ยวมันออกอ่ะ
อ่ะ ยายแจ่มให้มาแล้ว
แล้วเกมอ่ะ
ยายแจ่มให้มาตามนี้ใช่ไหมยายแจ่มฮะ
บ่ได้แม่นตัวเดียวมันแม่นบ่มีดอกเด้อบ่บ่
เออบ่แม่น แจมแจมไม่ได้แม่นตัวเดียว
ไม่ได้แม่นตัวเดียวนะงมเหมือนกันนะ
เออยายแจ่มงมหานะ
เข็มเข็มตกน้ำ
เห็นไหมนี่เคยซื้อปากกามาให้สองด้ามน่ะ
งมไป
ไหน
ปากกาเขียวอ่ะ
ปากกาปากกาสีน้ำเงินนะ
โน่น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 
อ๋อปากกาสีน้ำเงินโอ้มีวิทยุฟังด้วย ยายแจ่มนี่
พึ่งพึ่งแต่ดังใกล้สิหมดอายุแล้วนี่ก็ได้
ไก่สิหมดอายุอีกแล้ว
มันดังแน่บ่ดังแน่
เดี๋ยวมันต้องเปิดเออ
ยาย
อัน
ยายแจ่มฟังฟังคลื่นของบุใด
ทั่วทิพ
ฮะ
ทั่ว
คลื่นของทั่วทีปเขามาจัด คลื่นหยังเนาะ
อืมตัวทีบอีกอย่างตัวทีบหาอย่างอีก
ฟังทั่ว ฟังตลกแต่ยังแน่
หาอย่าง
อ๋อฟังตลก
แต่เรียกปากกาหน่อยซื้อมาสองสามมือเช้านี่
หูแล้ว อยู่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 ในกระเป๋านั่นห้าหกเจ็ดเบิดเนี่ยยังแน่ปากกาน่ะนะ
ของใหม่บ่นี่ ปากกา
หลายสิตาย
โอ้นะครับยายแจ่ม อ่ะเมื่อเช้าเห็นว่ามี เอฟ ซี ขับรถมาหาถึงที่เลย
พูด มา
พูดฮะ
ไก่ไก่ไปมาแต่ไก่ไปมาแต่ไก่คักเอ้ยเออ
มาจากอุบลติ
เขมราช
ธรรมดังธรรมดังคักเอ้ย
เฮ้ย
เออดังแฮง
เนาะ ขับรถมาแต่ไกลเขาบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่มาฝากติ
อืม บ่ได้ซื้อมาฝากเขาจะซื้อเอาไหม
อ่าทีหลังทีหลังให้เขาซื้อลอตเตอรี่มาฝากเด้อเนาะ
เนาะแม่นซะ
เนาะ
อืม
เพื่อสิได้บ่ต้องไปซื้อหวยเนาะ
อืม
อืม
บ่ต้องออกย่างออกไปซื้อ
ย่างออกยากย่างออกง
แมนเราต้องไปซื้อหวย
อ่า
งะงะ
มันลำบาก
ถ้าให้แบนปันนี่มันต้องซื้อหวยดอก
ขั้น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 ขี่จักรยานก็ตักตกหลุมตกบ่อ
เอา บ่เอาจังซี่ดิ ผมว่าเอาจังซี่ดีกว่า
เอาจากไหน
ให้เขาซื้อให้ยายแจ่มเลยคนละยี่สิบบาท
คนละยี่สิบบาททุกคน
เออทุกคนคนละ
ทั่ว
สั่นบ่
ยี่สิบบาท
ประเทศนี่ก็ได้หลายเด็ก
เอาสั่นบ่เนาะ
ถ้าถ้าถูกมากก็ให้ยายแจ่มไปยี่สิบบาท
เออ อืม
ไอ้ร้อยหนึ่งก็เอาเป็นเจ้าของเนาะ
แล้วแต่ แล้วแต่ผู้ออกเขาคิดแล้วแล้วแต่
อืม
เรียกข่อยมันหลายโต
ถ้าเขาบอกเออบ่มีดอกถึงยี่สิบเอาไปสักสิบบาทโลด
เอาเอาไปอันเก่าๆน่ะเอาเอาเอาเขียนไว้ให้เราไปเก่าๆ
นะ บ่อยากให้เขียนให้ใหม่เนาะมักยายแจ่ม
เนี่ยไม่ยังกันนี่ตัว
ก็มักยายแจ่มกลมๆเงยๆ
อืม
เบิ่งเนาะ
ดีแล้วดีแล้ว
อันนี้ซื้อไว้ก่อนเดี๋ยวให้เราเออเดี๋ยวเพิ่ง
ดีแล้วดีแล้วอันนี้
เออ
ให้เราให้เราเขียนให้ก่อน
ดีแล้วละดีแล้วละ
เออบ่เขียนบ่ให้ดอก
เออ
มือนี่
โอ้ยแล้วแต่เด้อบ่ญาติผู้ใดเด้อ บ่แย่งใครหรอกเด้อ แล้วแต่ถึงเมตตา
เราเขียนว่าให้
เอากระดาษเขียนให้เพิ่นไหม
เอาเขียนเขียนให้น้อยเขียนให้น้อย
เออ
โอ้ให้ให้เขียนไหม
อยากสิ อ่าอยากสิฮู้อยากสิฮู้
อืม
ตาแห้งบ่เห็น
อ่า
อืมอืมเขียนอัน
หงนำ
ชอบมักหลายยายแจ่มกลมๆเงยๆเนี่ยผมมักหลายเลย
นี้อ่ะ เงยเงยเงยเออมาร์คเขามาร์คเออ
เออ
เอออ่ะ
หืม ลืมหน้าลืมหลัง
เออ
ลืมหน้าลืมหลังเลย
ตัวไหนออกดีปะตัวนี้
เออตัวนั่นแหละตัวไม้นี่ตัว
บ่ ผม
ตัวนี้
ไม้นี่ตัวไม้
ผมผมว่าอยากสิให้เขาซื้อแว่นให้ยายแจ่มเนาะผมก็เลยให้ยายแจ่มกลมๆเงยๆจังซี่แหละ
เออแมนเขาจะได้ให้เงินมาซื้อแว่น
เออ
เงินนี่ดีเนาะเงินนี่คือดีเลยปะเฮ็ดหยังได้เบิด
เออ เออ เอาทางนู้นทางนู้นทางเออ
อ่ะ
ดีแห้งเงินนี่
อืม
แล้วมื้อนี้
ดึงไงแห้งเออ
มื้อนี้ได้ฝันได้หยังแล้วบ่ บ่มีฝันติ
ยังบ่ได้ฝันดอก
บ่ได้ฝันแต่มีเลข
บอกว่าฝันฝันเห็นฝันเห็นยายอุบลจังวะ
ฝันเห็นยายอ่ะ อ่ะ
อืม
อ่ะตั้งจังซี่เอา
มอนข่อยตัวนี้
อืม
หมอนนะ
ไก่โพด
อืม
ไก่โพด
อืม
อ้าว สิเบิ่งว่าสิเขียนเลขตัวใดให้
เขียนให้มันถือทุกตัวอยู่ละ
ฮะ เอาละเอาละกลมนี่มักตอนตอนนี้แหละผมมักตอนตอนนี้แหละตอน
ต้นกลม
เฮ้ย
กลมเบิ้งนี่แหละ
สาที่ตายสิ
ไปเบิ่งเอา
<laughs> โอ้มีหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง อ่า
ตามความจำไหนเนาะ
หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง
นี่จักอีหยังมูนี่จักอีหยังหนึ่งอย่างแปดเนาะ
หนึ่งแปด อ่าหนึ่งแปด
ความจำเธอพอใส่ได้อยู่ บางครั้งก็ลืม
บางครั้งก็ลืม
อืม
อ่า สองสองสี่
สามอะไรสามหนึ่งเนาะ
สามหนึ่ง เลขวัน
อืม
โอ้เจ็ดตัวเป๊ะเลขวันมีสามตัวนำบ่
อืม อืมใส่คนมีอยู่นี่
โอ้เดี๋ยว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 ที่เอาให้ไอ้เบิ้งนี่หลายคนอยากรู้เอามาหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง
เอาที่ว่าในเบิ่ง
หนึ่งแปด สองสี่ สามหนึ่ง สามแปด สี่หก สี่ห้านะครับแล้วก็จะมีอะไรเนี่ยอันนี้มาทำไมเนี่ย
บัวทำไมไปถ้ากัน ถ้ากันเล่นด้วยกันกันเล่น
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
<laughs> ไม่รู้มันมาเองมัน
เก้าหก
มันมาเองมัน มาตามตัวเลขอืมมา
เจ็ดแปด แปดเจ็ดอันนี้กลับให้หมดเลยนะเนี่ย
อืม มันเป็นตามตัวเลขมัน
อันไหนมีปากกาแดงไหมพี่อุ๊ด
นี่นี่ อันนี้เริ่มดูกัน
แดง
มีปากกา
อ่ะอ่ะถือไว้
มีจังอยู่ใส่หรอ
แดงไหม
มีอยู่ปากกาแดงให้แกวง
อ่า
วงให้อ่ะ
แกชอบเลขไหน
ชอบตัวไหนเออ
มีการให้วงอีก
ที่สุด
ชอบตัวไหนมากที่สุด
เนาะ
นะอันนี้มันคู่กันแล้วอันนี้มันคู่กันอันนี้มันคู่กันคู่กัน
คู่กันอันนี้คู่กันคู่กันอืม
อันนี้ก็กลับอันนี้ตัวกลับหมดเลยนะ
มันก็มัก
ตัวกลับหมดเลย
มันก็มักบททุกตัวเว้ยมัน
ตัวนี้ตัวกลับหมดแต่ถ้าแถวนี้มีมีแปดตัว
มันชอบทุกตัวเด้อ
อืมยายแจมบอก
มันชอบทุกตัวมันทำยังไงวะ
ชอบทุกตัวป่ะ
ชอบทุกตัวเลยป่ะยาย
อืมมันชอบทุกตัวเลยทำยังไงมันจะรู้
ตัวไหนชอบสุดๆอ่ะ
อืม
ตัวนี้ก็มักด้วยนี่
อืม
เออหนึ่งหนึ่ง
มักหนึ่งหนึ่งมัก
อืม
สี่สี่หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ มักสองสี่
สองสี่
โอ้ยายแจมมักเลขสี่ตัวนี้ หกสี่
อันนี้มันจังไหนมันมันก็มักเบิดได้นี่ก็ได้มักเบิดทุกตัวน่ะ
อืม มักหมดทุกตัวก็ซื้อเลยเนาะ
อืมซื้อเบิดเลยไป
อืม
แต่ว่าถ้าอยากสินักตัวใด
พอได้สิเป็นแม่นเอาแต่อันเดียวเถอะเว้ย
อ่า
เพราะว่าแกวงให้แล้วหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสองสี่สี่หกอ่า
อืม เออ
นี่ทำทำไมมันเป็นตัวกลับแบบนี้นะมัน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 มาตามตัว
เออ
อันนี้ตัวกลับหมดเลยนี่
เลขนะ
ตัวกลับ
เออมันมา
ตัวกลับ
หมดเลย
มันมาตัวมันมาตามเอง
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเก้า
หกหกเก้า
เก้าหกหกเก้าแปดเจ็ดเจ็ดแปด
มันมันมาตามตัวเลขทำยังไงเนาะ
อันนี้ขีดไว้เฉยอืม
อืม อืม อืม
อันนี้บอกให้ซื้อเป็นลอตเตอรี่เอานี่หางซื้อเป็นท้ายลอตเตอรี่เอาเลย
อันนี้ก็ซื้อ ซื้อเป็นลอตเตอรี่เอ้า
เออเป็นเอาท้ายมันเอา
ยายแจมเคยถูกลอตเตอรี่อยู่บ่
เคย
แม่นบ่
ถือสามตัวเนี่ยสองตัวเนี่ยเลขท้าย
อืม สองตัวสองตัวแน่
หรือว่ายายแจมเนี่ย
ถือท้ายนะมึงถือสามตัวสองตัวแต่ที่หนึ่งยังบ่ได้
อืม
อ่าที่หนึ่งยังบ่ได้
บ่
ว่าเคยได้ที่หนึ่ง จะได้ลงวด
แล้วแต่สามตัวกับสองตัวถ่ายนี่ละ
สิ ได้งวดนี้เลยเนาะ
งวดอะไรงวดนี้มันยังบ่ได้ซื้อพ่อใบเลย
เอาก็เดี๋ยว เอฟซี
เอาปากกามาแล้วก็เอาปากกาออกปิดทำไม
ก็ซื้อมาฝาก เดี๋ยวก็มี เอฟซี
เขาเอฟซีเขาอยากเห็นหน้า
ซื้อมาฝาก อืม
มันอยากเห็นมันจะเป็นงามเนาะเห็นแต่เสพอยู่งามหลาย
เอา ก็นี่ผู้บ่าวผู้บ่าวเบิ้งหลายเตยยาย
เออผู้บ่าวเบื้องหลายเลยผู้บ่าวอุบลอูหลอกอูดอกอุบลเนี่ย
ฮะ ผู้ ผู้บ่าวเบิ้งหลายเขาสิเบิ้งว่ายายแจมเป็นจังใดนี่เขาเบิ้งเขาสิมา
เออ
ปานลูกหลานก็สิว่าโอ้แจ่มไหนมันเป็นเป็นแจ่มพี่น้องเขาวะเนาะ
ขอเด้อ
เออเออเออ
ลูก ว่าแล้วอยู่นั่นอยู่แถว
อ่า
อะไรเนาะจำบ่ได้เลย จำไม่ได้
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 อ่ะจำไม่ได้ก็ไม่ต้องจำหรอก
จำหัวมันเออ
บ้าน จำไม่ได้อยู่
ว่ายังสิ
ทางทางทาง
จำไม่ได้ยังจะคิดอีกเหรอ
ตะการก็มี
อืม
อ่ะบ่ต้องคิดแล้วอ่ะอ่ะอ่ะ
เราจะคิดดอกเอ้า
ลืมลืม
โอเคโอเคสำนี้แหละ
ซื้อบูซื้อ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ